เบิ่งแหน่ถุงลายถุงน้อยเด้อ
กลางหลายก็ไม่
แล้วคำว่าเอาหลายตัวก็
แม่
ตูก็เอาเสื้อตูนี่แหละ
เอามา
สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาอยู่กับแม่บุญถินกกอกนะคะนี่ค่ะมาห่อแกงห่อลาบนะคะ
เลิกกินหมด
ใส่ผัก
ผู้ปืนเนี่ยเหยถุง
วันนี้เป็นวันแจกของนะคะ แจกให้ชาวบ้านนะคะ คนที่มาช่วยงานก็จะแจกให้หมดเลยนะ
มันนัวเลยกระทัว
เอามาดู
มีหลายอย่างนะคะ
โชนที่ดู
น่ะอยู่ข้างหลังหันเอามา
หลายอย่างนะคะ มีลาบมีแกงนะคะนี่ค่ะ
นั่นไงอยู่ตรงนั้น
อยู่ไหน
ห่อให้ชาวบ้านนะคะที่มาค่ะร่วมทำบุญนะคะ
น่ะ กระสอบข้าวไง
ทำบุญก็จะแจกนะคะ มีทั้งขนมมีทั้งแกงมีทั้ง
ก็ไม่ค่ะนี่คะ
ค่ะหลายอย่างนะคะ ให้ชาวบ้านที่มาร่วมทำบุญนะคะค่ะ
ห่างเสื้อเพิ่นแม่ยังมาห่างเสื้อกันน้องละอายเด้
ยังไม่มีใครมาเลยนะคะ
เราก็ไปแผ่บุญนะคะ แล้วก็ เราก็จะมาร่วมทำบุญนะคะ วันนี้
เราไปอีนี่ก็ร้อนน้ำมันเลย
นี่ค่ะ เดี๋ยวก็จะ
นี่เราก็ว่ามีเป็นแต่ละว่าไทยตกลง
สายๆนี่ก็จะมานะคะ คนก็จะมาร่วมงานแล้วก็มา
เนาะ
ไว้คือบอกทายตัดไหลเฮาไหลเฮาเลยเด้อ
บางคนก็ไม่ได้กินค่ะ แล้วก็เราก็ค่ะห่อให้เขาแบบนี้
เบิ่งในปี
ไปกินที่บ้านนะคะ
บอกไปบอกมาแล้วตักดิ
เดี๋ยวก่อนเค็มนะคะ
มาค่ะมาค่ะ
เดี๋ยวมันไม่พอกันนะคะ
ก็ค่ะ เจ้าภาพเขาอยากให้ใส่เยอะๆ
เนาะ
เขาอยากเขาไม่ให้ใส่น้อย
เขาว่าว่าซื้อหลาย
เราทำตอนที่แรกเขาบอกว่ามันน้อยเกินนะคะ เราก็เลยทำให้เยอะนะคะ นี่ค่ะนี่เป็นลาบนะคะ ลาบหมู มีอะไรก็ใส่ให้นะคะเนี่ย แล้วก็จะมีขนมมีข้าวต้มนะคะ ใส่
ขนมห่อ
ทำให้นะคะ ชาวบ้านที่มาร่วมทำบุญนะคะ แล้วก็
ดีไว้ที่เลิก
น้ำยางว่า
บางคนก็ไม่กินนะคะ ก็เลยห่อให้นะคะ เตรียมห่อให้นะคะ ไปกินที่บ้านนะคะ ให้ลูกให้หลาน
ไม่กินหัวแรงก็ไม่ได้เลย
มาค่ะมาค่ะมาร่วมทำบุญนะคะ วันนี้ไม่ได้ไปนะคะ ไม่ได้ไปแจกน้ำท่วมกับลุงนะคะ วันนี้มีงานนะคะ มีงาน ทำบุญแจกข้าวนะคะ
เอาเอาถุงไว้ก่อนมันละอันนั้น มันละอันเฮาเนี่ย ถุงมันติด
เราก็จะทำแบบนี้แล้วก็พอนะคะ
อันนี้แล้ว
ที่ทำกับแกงกับลาบนี่ก็พอ
ที่เราตอนนั้นไม่ได้เลิกกันแล้ว
ค่ะมาค่ะมาร่วมทำบุญด้วยกันนะคะ
กันยังเราไปเทมันวัน
เออ
ทำบุญแจกข้าวนะคะให้ค่ะ
มันไปซื้อยางบ่
มันก็เอ็ดเวได้อยู่แต่ว่ามันแปลว่ามันเป็นของสูตรเกาะหนา
ตาผู้ที่ล่วงลับไปเมื่อค่ะ สองสามวันก่อนนะคะแล้วก็ค่ะ
แม่นแล้วมันต้องได้สูตรแล้ว
ทำบุญเร็วนะคะ
จากสูตรมือพูด
ทำบุญแจกข้าวนะคะ
แต่มันเป็นพะเหลือแน่กันก็
มันหลายอัน
ถ้ามันว่าน่ะกันก็ เพื่อนทางโทรศัพท์เนาะ
อืม เขาโทรไปถามมันเมื่อคืนนี้
เออ เขา ตะทูนน่ะแซดหากันมันว่านะไปที่อันเออมันมีนั่นกันเลยไม่ได้อ่านทำกันไม่ได้อยู่เฮินเนาะ
อืม
กันแล้วมาเบิ่งตอนค่ำแล้ว
และ
นะคะทำบุญด้วยกันนะคะ
โทรมันละมือบอก ตาทูน
จักมันแล้ว
กูเพิ่งมันจะไหลแต่ทูนมือก็แล้วว่าอ๋อว่ากูเจ้าป่วยมันยังไหลมือ
บ้านไหนผู้รู้
มาค่ะมาค่ะมาค่ะ
ตอนถึงรถน่ะ
มาทำบุญด้วยกันนะคะ
มีได้พูด
ไปเตรียมมาแล้ว
จักแล้วแต่เขาเอ็นเอาเลยแล้วเนาะถ้ามันว่านะต้อง
พัดฟักมาแล้วเท่ากัน
ผักนะฮะก็คือที่บอกว่าคือเมื่อคืน
ใส่ใส่
ก็ตอนเขาเขาก็เอาหม้ออยู่ปะนอนหม้อปะนอนอยู่นี่ได้
ใส่ทุกอย่างนะคะเราก็ค่ะ
มันว่าอยู่ไม่ได้โม่เลยว่ะ โอ้จักแล้วก็ว่าแล้วมันบ่เอากัน จ้า
แล้วคู่นะมาแล้ว
เนี่ยพูดเลย
หม้อ
ยัง หม้อแกง
อะไรอีแล้วกำลังอายดิ
โอ้ค่ะ นี่ค่ะ ไม่เห็นไม่เห็นเลย
เออมันอันอันไทยจำข้าวปุ้นปู
เห็นแต่ค่อย
อ่ะเฮ้ยไล่ให้กันนั่งน้ำแน่
เอาให้ไปตำ
นี่ค่ะ
น้องไล่
ข้าวปุ้น
นี่ค่ะ
นั่นน่ะ
พุ่น
มาค่ะ นี่ค่ะแล้วก็จะ
เอาไทยแล้วกูเขาตำข้าวปุ้น
ร่วมทำนะคะ
ฉันอยากอยู่ด้วยจังเลย
ทำเป็นน้ำขนมจีนนะคะนี่ค่ะขนมจีนน้ำยาแล้วก็ค่ะ
เขาได้อยู่บ่หน่อไม้มาแกงนะ
กินน้ำมันเด้อกันเด้อมาเอา
บ่ได้ปิ๊ม
นี่
กัน
ถ้าได้อยู่ได้นอนหน่อไม้มาแกงนะ
ฉันอยากเข้ากล้องเธอ
นี่ค่ะ
ใคร
เฮ็ดตั้นกันเป็นมันแล้ว
จักลาบอยู่นะจ๊ะ
เขาไม่ได้เอ็ดเนิร์ดพัดเธอ
โอ้
มีมีมีนะคะ
ไม่เป็นไร ถ้าถ้าเนื้อ
ทำน้ำข้าวปุ้นนะคะ แล้วก็มีผัก
เนื้อที่ฟัก
เขารู้
นะคะ
นะบอก
ประมาณนั้นน่ะ
ผักแล้วก็จะใส่นะคะเป็นห่อห่อเลยนะคะ
ถ้าไม่หลายก็เอาพัดเนื้อฟักพัดก็ได้แห้งแซ่บ
ทำไปเลย
พัดแล้วรูดกันโน้ตที่เขาพักละ
แล้วก็จะทำเป็นห่อห่อห่อแบบนี้นะคะ
นี่เขาพอแล้วบอก ฮะ
เอาก็เบิ่งเบิ่งคำนวณ
แล้วก็จะใส่ผักนะคะ ใส่ผักใส่มะเขือนะคะตามต้องการนะคะ
ต้อย คำนวณเบิ่งว่ามันละพอบ่เห็นมันไม่พออะไรผัดเห็นมันผัดไม่พอก็ไม่ต้องผัดทำแต่ลาบกับแกงก็พอ แล้วก็ที่เหลือก็เข้าตู้เย็นไปเลย
อย่าไปทำหลายอย่าง
แค่นี้ก็เยอะแล้ว
เยอะแล้วเราก็ใส่ให้เขาเยอะๆ เดี๋ยวก็จะมีผักนะคะ มีผักนะคะ ใส่อีกนะคะ แล้วก็มีค่ะ ขนมจีนน้ำยานะคะ
แมนแมนพอเท่า แต่บางคนเขาก็จะกินเนื้อมันดามคน
ห่อใส่แบบนี้นะคะ ใส่ถุงใส่ถุงแล้วก็
กันก็คือเดียวกันจะกินผักมันต้องได้เนื้อสื่อ
ได้หนูสื่อได้ยังเจ็บไหมเฮ้ย
ค่ะ เตรียมผักเตรียมอะไรใส่นะคะนี่
จำนี้จะมา
ทำขนมจีนน้ำยานะคะ
ไม่เกินไปนะน้องเนาะ แต่ถ้า หรือไม่
โอ้ลาบเบิ่งเอา
ต้องดูก่อน
มีดน้อยอยู่นี่เป็นสิเลยล่ะ
คำมึงเนาะ
อันนู้นเอาไปเลยอร่อยอร่อยนะถุง
มันฮ้อนแท้ ตึกกะฮ้อนอยู่
ผักเดี๋ยวก็จะเอาผักใส่นะคะ
อืม ไหลกันได้ไหลก็ช่วยได้นะกับมีจักเบิ่งซื้อโทรศัพท์ก็ได้
นี่ค่ะ
ท่านไปหาพอ
มาร่วมทำบุญนะคะ วันนี้นะคะทำบุญแจกข้าวนะคะ หาคุณตานะคะ ที่ล่วงลับไปอ่านี่ค่ะ
ไปพี่พอพอไปแม่พี่วาง
ก็เลยจะทำนะคะเป็น ของแจกนะคะ แจกให้ชาวบ้านที่มาร่วมทำบุญนะคะ แล้วก็จะบางคนก็ไม่กินข้าวแล้วก็ค่ะห่อให้นะคะ กลับไปกินที่บ้านนะคะ
บอกเฮียมาคูได้ติ
ก็มีหลายอย่างนะคะ มีนะคะ มีลาบมีแกงนะคะ แล้วก็มีขนมจีนนะคะกำลังทำนะคะ เตรียมทำนะคะ มีผัก เราก็จะใส่ทุกอย่างนะคะ
น้ำมันเดือด
ตามที่ค่ะเรามีนะคะ
มันเหลือแตะถุงนับมาเลย
ขนมจีนก้างเยอะเยอะ
นี่ค่ะ
ทะเลกุ้ง